ในคลิปนี้นะครับผมจะเตรียมจุดเหินรถขึ้นตึกที่มีระดับความยากและมีระดับความสูงในการเหินเข้าไปอยู่บนตึกทั้งหมดห้าจุดเอาไปใช้หนีตำรวจที่ไล่จับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดเหินรถขึ้นตึกที่ผมเตรียมมาทั้งหมดจะเอาไปใช้หนีตำรวจได้หรือเปล่ามาเพื่อนคลิปนี้กูจะพาตำรวจไปเล่นบนตึกสูงเพื่อน
ไหนมึงจะทำไง
ตอนนี้อ่ะกูเตรียมมาทั้งหมดห้าจุดเดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดแรกๆก่อนจุดแรกๆคืออะไรเราจะเริ่มจากจุดง่ายๆก่อนจุดเนี้ยกูว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วก็เคยทำแล้วแหละมันก็คือเหิน
มึงจะพา
TikTok ตรงนี้นี่เองเพื่อน
จุดไหน
จุดนี้ไงไอเหินตรงเนี้ยไอเหินตรงง่ายๆตรงเนี้ย
อืม
อันเนี้ยเหมือนจะง่ายนะอันเนี้ยเหมือนจะง่ายนะแต่คือหลายคนก็ตกม้าตายเพราะว่ารถมันแรงเกินไปหรือว่าเบาเกินไปมันก็ขึ้นมาไม่ได้เห็นปะ
เย็ด เอาเรื
อ่าอันนี้คือจุดแรกนะอันนี้คือเราจะเอาเป็นจุดน้ำจิ้มก่อนแต่จริงๆอ่ะจุดเนี้ยมันมันไปตึกต่อไปได้นะเว้ยเพื่อน
่อง ยังไงอ่ะ
หลายคนอาจจะไม่รู้มึงก็ชาร์จมารถมันต้องแรงพอสมควรมึงเห็นปะเนี่ยเห็นปะ
อุ้ยโอ้โห
ข้ามมาอีกตึกได้เลยเห็นไหมถ้ารถแรงอ่ะเห็นปะอ่าอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะจุดที่สองอยู่จุดตรงนี้เพื่อนอยู่บนหลังคาตรงนู้นเห็นปะ
เออว่ะ เออว่ะ ไหนวะ
มันต้องใช้อันเนี้ยต้องใช้ความแรงมานิดนึงไม่งั้นรถไม่ถึงเพื่อนเห็นไหมแล้วก็อาจจะเหินยากนิดนึงถ้าไม่เคยทำอ่ะดูดิ
โอ้ จัดไป อุ้ยโอ้โหมันติดใบไม้
เอออันนี้ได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 ้พอดีเป๊ะเห็นปะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะเพื่อน
นี่เหินตุ๊กแกโคตรหนึบอ่ะ
อันนี้จุดที่สองอ่าจุดที่สองปุ๊บมันไปจุดที่สามต่อได้เลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมากอันนี้จุดที่สามอันนี้จุดที่สามจุดที่สามนี่ก็สูงสูงสูงเหมือนกันแต่อาจจะไม่สูงเท่าเมื่อกี้เห็นป้าหลังคาตรงเนี้ย
เออเหี้ย โอ้เออว่ะ
เนี่ยดู
ไม่มีใครมาเหินหรอกมั้ง
เป็นไงอันนี้อันที่สามเพื่อนต่อไปจุดที่สี่ใช่ไหมจุดที่สี่นี้กูคิดว่าเริ่มยากละจุดนี้คือต้องใช้ความแรงแบบไม่ต้องแรงมากแต่คือต้องเป๊ะองศาเหินขึ้นไปต้องเป๊ะด้วยไม่เห็นป้าหลังคาตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออเนี่ยให้อย่างเงี้ยเห็นป้าอันเนี้ยอันนี้ก็ยังแรงไปนะเว้ยปึ๊บ
เหี้ย ตรงไหนวะ อ๋อ ไป
โอ้อย่างนี้ก็ไม่ได้องศามันไม่ได้เห็นปะเฮ้ย
รู้ได้ไงเฮ้ยติดป้ายนี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้ แต่มาติดป้ายตรงนี้ก็ก็อาจจะได้อยู่แต่ถ้ามึงอยู่ข้างบนนั้นอ่ะไอ้ข้างบนสุดของมันอ่ะใช่ใช่อันนั้นตรงนั้นอ่ะกูว่าโอกาสหนีตำรวจได้เยอะนะแล้วก็จุดสุดท้ายเพื่อนจุดสุดท้ายเนี่ยกูว่าหลายคนอาจจะเห็นคลิปที่เราเคยทำไปแล้วแหละแต่กูได้ลบคลิปนั้นไปไงจุดตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายกูเลือกเป็นจุดสุดท้ายเพราะว่ามันมีความยากพอสมควรเพราะว่ามันต้องสอง
เอออ๋อต้องอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งใช่ไหม
step อ่ะเห็นปะ step แรกมันคือมึงต้องขึ้นมาตรงนี้ให้ได้ก่อนปุ๊บ
เออ
step ที่สองก็เหมือนเดิมเราก็ไต่ขึ้นไปแต่
ต้องชำนาญ
รถเราแรงพอเราแค่แค่ไต่แค่นี้ก็พออันนี้ต้องชำนาญใช่แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยกูว่าอาจจะอาจจะยากอยู่ตรงนี้เว้ย
เสียเวลาตรงนี้แหละ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามึงเห็นป่ะมันจะเป็นเหมือนรูปรูปตัวโค้งตัวยูเห็นป่ะคือคือวิธีทำอ่ะมันมันต้องแบบไต่ไต่ให้ไปอยู่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมึงดูกูบอกว่าถูกเดี๋ยวมึงดูแล้วกันก็คือเราต้องไต่ใช่ป่ะแล้วก็เราต้องเลี้ยวไปอยู่มุมมุมที่มันเป็นตัวยูแบบมุมขอบมันอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้มันขึ้นอันนี้มันมาแรงมัน
เออ ก็คือไต่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นยูเข้าใจป่ะถ้ามึงถ้ามึงแบบขึ้นมาตรงๆอ่ะมันมันก็จะตกลงไปข้างล่างเหมือนเดิมเข้าใจไหม
เออเออ อ่าเข้าใจละ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนอันนี้จุดนี้ก็มีก๊อกสองก๊อกสองนี่คือไปได้เหมือนกันกูบอกเลยว่าจุดตรงเนี้ยหลุมนรกจัดมันมีฝั่งนี้เหมือนกันเพื่อนเห็นป่ะตรงเนี้ย
เออว่ะ
มันทำได้เหมือนกันนะเนี่ยถ้ามึงขึ้นไปตรงนั้นอ่ะมึงมึงก็ทำได้เหมือนกันเหมือนตรงนู้นเลยพอมึงทำตรงนี้เสร็จตำรวจมาได้มึงก็กลับมาที่เดิมได้แบบวนลูปได้อ่ะ
วนไปวนมานะเออตึกมันเหมือนกันนี่หว่า
ใช่อันนี้คือห้าห้าจุดทั้งหมดจุดจุดเหินบนหลังคาที่เราจะเอามาใช้ตำรวจในคลิปนี้มีทั้งหมดห้าจุดเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีจุดไหนที่ตำรวจเขาตามได้แล้วเราใช้หนีได้แต่กูคิดว่าอยู่ที่เราและแล้วเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่าแล้วก็อยู่ที่ตำรวจมาได้ไหมถ้างั้นเราเริ่มทำงานดำเลยว่ะตอนนี้ตำรวจมีสิบเอ็ดคนนะเพื่อนเสียงบอกมาว่ะเคสแรกก็เอาเลยเหรอ
อืม อุ้ย ใช่ปะวะ
เคสแรกมาเพื่อนเคสแรกมาโอเคเราจะไปจุดแรกก่อนเหิน
อุ้ยมามา
TikTok ไอ้ เหี้ยไม่ได้ขับรถนานไม่ได้ลงคลิปนานไอ้เหี้ยขับรถไม่ค่อยเป็นแล้วกูนี่ฝีมือกูยังจะมีอยู่ไหมหรือว่าจะมีแต่ฝีปาก
ไหวไหมเนี่ยมึงอะ
ไหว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 ไม่ได้ไม่ได้ขับนานก็ยังชิวอยู่
เฮ้ยสวยชิวชิว
รถกูก็แรงนะเนี่ยทำเล่นไป
ชิว แรงแรงแรงเฮ้ยโอ้โหตำรวจเหมือนจะแม่นนะมึงเอ้าโอ้เสียหลักแล้วหนึ่งนี่นะครับการไม่มีสมาธิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงอุ้ยตำรวจชนกันเอง
เฮ้ยแล้วใครมาชนตำรวจอ่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนแตกหนึ่งยางแตกหนึ่งยางแตกหนึ่งยางก็น่าขึ้นได้อยู่แต่ถ้ากูเลี้ยวจะปัดเปล่าวะ
ตำรวจชนกันเอง สวยสวย
ชิบหายละ ชิบหายมันปัดมันปัดมันปัด
เฮ้ย ย้อนพี่เอ้ยนี่ไง
เฮ้ยตำรวจแม่นนะเนี่ยเฮียทำเล่นไปมันมี
แม่น
take สองไม่เป็นไรมันมี
เนี่ย
take สองมันมี take สองเดี๋ยวกูไปใกล้ๆแล้วกันแล้วขอ take สองแล้วเราก็ตั้งลำไปเลยไง
เออเออเออใช่มัน report มึงด่วนเลยตอนนี้
มันมันกำลังเรียกเพื่อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันแค่บอกว่ามึงยางแตก
กูอยากรู้ว่ะเออกูขอลองดิไม่ลองดีกว่า take สองเลยกัน
<laughs>
take สองเลยครับ
ครับผม
มาไอ้เหี้ยเราได้ตั้งลำยังดีนะมันมี take สองแต่ตำรวจแม่นนะแม่นอยู่นะเมื่อกี้ไอ้ไอ้จังหวะแรกไม่เท่าไหร่ไอ้จังหวะที่กูสวนมาแม่งแตกเลยคือตรงเนี้ยถ้าเลี้ยวปุ๊บมันมันจะสะบัดไว้เพราะยางเราแตกไงมา
เออ ไปจังหวะนี้แหละ
ตำรวจน่าจะขึ้นได้แหละแต่กูเลยว่ะ เฮ้ยตำรวจเขาขึ้นได้เว้ยโอ้ไม่ได้มันก็ไม่ได้กูก็ไม่ได้
<laughs> ตำรวจขึ้นไม่ ขึ้นไม่ได้ อีกฝั่งหนึ่งเอาแล้ว report กันแล้ว
ได้อีกรอบหนึ่งนะกูได้อีกรอบหนึ่งนะเฮ้ยแต่ไม่รู้กูสะบัดไว้เหี้ย
รถมันก็สะบัดเหมือนกัน
แสงแยงตาด้วย มาไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ไม่ไม่อันนี้นะไม่แรงเกินไปนะแต่กูว่าแรงเกินไปว่ะ มันมาปะ
มันบอกว่าลุงเลยเลยเลยมันอ้อมมารอ
กูอยู่บนหลังกูอยู่บนอันนี้
บนสะพานเหรอ
เออกูอยู่บนสะพานไอ้เหี้ยทำไมเนี่ย
สวย เนี่ยตกข้างบนมันบอกว่าเธอตกข้างบน
กูว่าหลุดแล้วมั้งถ้ากูขับมาขนาดเนี้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้อย่างง่ายดายเลยตอนนี้ไม่ดูยากวะไอ้เหี้ยสิงสนามซ้อมเลยกูปุ๊บ
<laughs> จริง นี่ไง
เนี่ยพออย่างงี้แม่งเป๊ะไอ้เหี้ย
ตอนซ้อมแม่งอย่างเป๊ะ
เออเฮ้ยเป๊ะก็เหี้ยละตกอยู่นะเฮ้ยไม่ตกไม่ตกกูบิดกูบิดรถไอ้เหี้ย
ไม่ตก เนี่ยเห็นไหม
ไอ้เหี้ยพออย่างนี้เสือกได้เอาใหม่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 มานะมามามาข้างล่างมาเพื่อนคันเดิมปะวะ
ใช่เหรอวะ อ่าคนเดิมคนเดิม
คันเขียวด้วยมามากี่คันสองคันปะ
เดิมคนเดิมคนเดียว
คันเดิมด้วยเหรอโอเคมีข้างล่างคันหนึ่งข้างล่างสองคันเพื่อนไอ้เหี้ย
เออ เออเออสองคันถ้างั้นอ่ะที่แปดสีแดงนะครับแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ไอ้เหี้ยสามคันเน้นๆว่ะไอ้เหี้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้ขับรถนานไม่เจอตำรวจเสียงหวอแบบนี้มานานไอ้เหี้ย
<laughs>
ไป รอบที่สองกับจุดที่หนึ่งมาโอ้ยเหี้ยมันอยู่ไกลว่ะเพื่อนมันจะรู้ปะเนี่ยกูเหินไปอ่ะ
เออ รู้รู้
รู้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 ใช่ปะมันเห็นกูละมารอบนี้กูมาแบบชิว
ตึงตึง
ๆตึงๆถึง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 
มันชน มันชนคันหนึ่ง
สวยกูขึ้นมาแล้วเพื่อน
โอเคมันมันอ้อมมันเช็คมึงดูอยู่
เดี๋ยวกูตั้งลำรอก่อนมันจะมีใครมาเหินแบบปะ
ยัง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 ไม่เห็น
ต้องเหินน่าจะขึ้นข้างบนนะ
สามคันไอ้เหี้ยมีไหนอ่ะ
เขาติดข้างบนแน่เลย มันบอกว่าเขาอยู่ข้างบนแน่เลยว่ะ
อ่าแสดงว่ารู้ เฮ้ยมันไปตั้งลำจะเหินมาแล้วเพื่อน
ต้อง ต้องเช็คต้องเช็ค
เอาว่ะเดี๋ยวมันจะมาเช็คข้างบนเหรอ
ใช่ใช่
ถ้าเดี๋ยวมันขึ้นมาได้กูไปเหินตึกสองต่อเลยเหินไปตึกสองมาละมึงดูรถตำรวจอีกแรงนะเว้ย
เออนี่ไง
แต่ไม่ถึงไอ้เหี้ยเลย
อยู่ข้างบนน้อง
อยู่ข้างบน
ปีปีแปดแดงอยู่ข้างบน
แจ้งแล้วมันแจ้งแล้ว ที่แปดเดี๋ยวอยู่ข้างบนมันแจ้งแล้วมันแจ้งแล้ว
ไปละหนึ่งไปละหนึ่งดูดิรอบสอง
ถึงไหม
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยโคตรสูงอ่ะไปไหนวะน่ะ
มึงยืนเต้นได้เลยนะเนี่ย <laughs> เอ้ยไม้สองมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่ไม่ไม่ยืนเต้นเดี๋ยวมันมาได้ถ้ากู
อุ้ย
ให้พี่ขอลอง
ขึ้นไม่ทัน
อุ้ยมามาสามคันแล้วเพื่อนตอนเนี้ย
กูอยู่ข้างบนนี่แหละเอาดิเฮ้ยมามาว่ะคันนี้มีทรงว่ะเพื่อน
ติดไหม
ตกปะเฮ้ยตกตกตำรวจตกตำรวจตก ตำรวจเอาดิเหี้ยอันนี้จุดแรกแล้วเนี่ย
ตกหมดเลยเหรอ โอ้โหตำรวจ
ถือว่าวอร์มมือตำรวจกับกูแล้วกัน
เอ้ย คันนี้ได้มาแล้วคันกู
เฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้มีทรงว่ะ
มาแล้ว
ขึ้นขึ้นพี่ขึ้นขึ้นรอข้างล่างเลย
คันนี้มีทรงว่ะ
รอข้างล่างเลยมันบอกอย่างนี้ สวยเพื่อนไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงความแรงไม่พอกูตกแน่
วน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 
มันบอกคันอื่นรอข้างล่างใช่ปะ
เออเออ มันติดอยู่เพื่อนมันติดอยู่
งั้นกูไปไป
มันจะดักหน้ามันจะดักหน้ามึง
เฮ้ยเฮียกูตะเลิดกูตะเลิดเอ้ยอันนี้กูตะเลิดพูดผิด
อุ้ยเอ้ยสวยเพื่อนสวย
อันนี้กูพลาดเองกูพลาดเองไปงั้นกูไปจุดสองเลยละกันกูพาไปเล่นจุดอื่นต่อเลยละกันไอ้เฮียไหนก็เคสเดิมละไอ้เฮียเมื่อกี้ไปจุดสองไม่ได้เฮียกูตะเลิดลง
เออเออเออลากไป เออใช่ใช่ เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ reset reset
รีบไง เมื่อกี้กูรีบหน่อยโอเคเอาใหม่เอาใหม่
มามามาแล้ว มันอยู่ฝั่งซ้ายนะเพื่อนเห็นไหมซ้ายมือ
เดี๋ยวกูจะลง เดี๋ยวกูจะลงรางน้ำแล้วก็เหินไปตรงนู้น
อ่าสวย
อยู่อูอยู่อูเอ้ยไม่ใช่อยู่รางน้ำสี่แปดแดง
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ตำรวจว่าอะไรอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮียมากันแล้วว่ะสามคันเต็มระบบจัด อุ้ยไอ้เฮียแล้วใครเต็มเลยเนี่ย
อุ้ยโอ้โหใครอ่ะอุ้ย
เฮียอะไรน่ะ
เออ
ถ้ากูเหินไปตรงนี้ตำรวจมันจะเห็นกูเปล่าวะ
เห็นเห็น
กูเหินมาถ้ากูชนป้ายปะเนี่ยอย่าบอกว่ากูอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยเฮียเนี้ยบตีลังกาสวยจัดมาอยู่ที่จุดนี้แล้วว่ากูจะทำได้หรือเปล่า
เฮียมันไล่กี่คันเนี่ยเอ้ย
ออกนอกเมืองอยู่หวาน
สามคันตึงๆ
สามคันสามคัน
ออกออกน้ำเมืองแล้ว
เฮ้ยเฮียมีคนติดตูดกูแล้ว
ออกนอกเมืองแล้ว ขึ้นเขาด้วย
อุ้ยอย่ากระยางแตกก็พอจุดนี้ อุ้ยยิงไม่โดนมาได้โอกาส
อุ้ยโดนสวยเพื่อนไปไปไป
ไอ้เหี้ยอยู่ที่กูแล้วตอนนี้อยู่ที่กูแล้ว
วนกลับเข้าเมืองนะ
มาไอ้เหี้ยได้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 ถ้ามันไม่ตกนะ
เฮ้ย TikTok นี้
เอ้ย TikTok นี้
มาไอ้เหี้ยได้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 ถ้ามันไม่ตกนะ
เฮ้ย TikTok นี้มันบอกว่าเฮ้ย TikTok นี้เฮ้ยเฮีย
เอ้ย
โคตรเป๊ะ
เอ้ยกูหล่นอยู่นะเพื่อนกูหล่นอยู่
บอก ใช่เหรอมันบอกว่ามึงอยู่บนตึกเออมันกำลังพยายามเหินอยู่
เออ กูกูหล่นเพื่อนกูหล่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 นกูว่าพาไปต่อกูกูไม่อยากให้ตำรวจหลุดตำรวจมันเหินอ่ะมันจะเหินเหรอ
มันกำลัง มันกำลังเหินอยู่เนี่ย
งั้นกูแอบข้างล่างดิ
ตกตรงไหนอะ
เฮ้ยมันถึงปะวะเฮ้ยตำรวจก็ตกไอ้อ่ะ
ไหน TikTok ละ
ไม่เห็นมั้งมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยกัดฟ้าเห็นกูกัดฟ้าเห็นกู
อ๋อนั่นไง เอ้ยมันเอ้ยมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยาวๆพาตำรวจเล่นหลังคาเหี้ย
สวย
พาไปทุกอย่างเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้เป๊ะอันนี้เป๊ะสวยจัดนึบปุ๊บสวยตำรวจมาได้ไหมกูเป๊ะจัดเพื่อนจุดนี้อ่ากูโชว์ตัวแล้วว่ากูอยู่ตรงนี้แหละตำรวจเห็นตำรวจเห็นว่ากูอยู่ตรงนี้เพื่อนไอ้คันมึงสเปคมึงสเปคคันไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ มันมันซ่อมอยู่ไอ้คันคุณสเปกอ่ะ
<laughs> มันมีคันเขียวที่จอดข้างล่างอะ
กูกูกู คันซ่อมมาละกูออกไอ้คันซ่อมมาละ
เฮ้ยคันเขียวกำลังจะไปขึ้นมาเพื่อนไอ้เหี้ยได้มันจัดเคสเดียวนี่คือได้มาทุกจุดเลยปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยหนึ่งคุ้มไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาว่ะตั้งลำเอ้ยตั้งลำไปแล้วคันเขียวสเปคคันเขียวเพื่อน
ได้ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยหลังคาไหนนะ
<laughs> เออมันตกข้างล่างนี่เพื่อน
เฮ้ยเหี้ย เอาตำรวจปิดบ่ออ่ะ
เฮ้ยมันท่อแล้ว
เอาไอ้เหี้ยตำรวจปิดบ่อไปเลยอ่ะตำรวจไม่เอากูแล้วหรอ
มันท่อ <laughs> เออ
เอาดี
เออมันขับมาแล้ว
แล้วคันอื่นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเคสเดียวแม่งมาคุ้มเลยสามตึกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราไปตึกสองใหม่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราพลาดเราจะเอาทุกตึกให้แบบสำเร็จหมดเลยรอบนี้
เออ เออ เออ
กูกูจบตรงที่สะพานออกเมืองเพื่อนใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆจุดเหินเราเลยตอนเนี้ยมาแล้วเพื่อนมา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 ได้มันต่อเนื่องเคสที่สาม
โอ้โหเหินขึ้นมายังนี่เย้
คันเดิมป้าอันนี้เคยเจอป้าอันนี้เคยเจอไหม
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
คนเดียวไม่เคยเจอมา อันนี้เราจะเอาจุดที่สองนะไป
ไป
เห็นอยู่ปะเห็นอยู่ใช่ไหมเห็นอยู่ใช่ไหม
โอ้มันเห็นอยู่มันเห็นอยู่ เห็นอยู่
เดี๋ยวกูจะลัดขึ้นตรงนี้เหมือนเดิม ขออย่าง
ไป
ตรงเนี้ยอย่ายางแตกก็พอไม่งั้นไม่ได้ โอ้เหี้ย
โอ้ยไม่แตกไม่แตกตำรวจเสียหลัก
ซิก้าถ้ากูเหินไปมันจะรู้ปะเนี่ย แต่กูความแรงกูไม่รู้ว่าจะพอปะนะกูชะลอด้วยเอ้ยกูได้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 เป๊ะเลยเป๊ะเลยไม่ตกด้วยเพื่อนเป๊ะจัด
เออ เห็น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  เอ้ามันไม่เห็นมึงเหรอเนี่ย
มันไม่เห็นกูเหรอ
เออ
เอ้าไอ้เหี้ย
เอางงตำรวจงง
ตำรวจไม่เห็นกูเหรอ
งงเลยที่นี่ ไม่เห็น
อ้าวไอ้เหี้ยให้งี้ก็หลุดดิ
เออ
ตำรวจปล่อยยัง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วมาแล้ว
ไปยัง ปล่อยแล้วใช่ไหมไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือตำรวจมันต้องติดตูดเลยว่ามันถึงจะเห็นเมื่อกี้พอกูเหินปุ๊บมันอาจจะรับตาแบบว่าไม่ไม่ทันสังเกตว่ากูเหินขึ้นฟ้าเฮีย
ใช่มันไม่รู้ว่าเหินตรงไหนปะ
เอาใหม่เอาใหม่กูกูต้องการแบบตำรวจมาด้วยตอนนี้มันจะเหลือจุดสองที่เรายังทำไม่ได้ใช่ป่ะเอ้ยทำได้แต่คือตำรวจยังไม่มาใช่ไหมมันเหลือสองใช่ใช่เหลือสองแล้วสี่ห้าใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะไม่เอาซ้ำนะโอเคป่ะเราจะเอาจุดที่เรายังไม่เคยเราเราเราจะได้ทำหลายๆจุดให้สำเร็จได้ไงเราจะไม่ทำซ้ำโอเคป่ะตอนนี้ต้องรอตำรวจคือตำรวจตอนนี้เหลือหกคนแล้วไงอาจจะมายากหน่อยวะตำรวจไม่นัวแล้วดิตอนนี้เหลือหกคนแล้วอ่ะรอกันจบไปเรื่อยเราก็จบไปเรื่อยประกาศเคอร์ฟิวอ่ะเพื่อน
ยังไม่เห็น เออใช่ ตอนนี้นี่กูดูอยู่ เฮ้ยมันไปหามึงแล้วเปล่าวะ เคอร์ฟิวอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันขึ้นประกาศเคอร์ฟิวแต่ตำรวจเสียงหวอมาไม่ใช่ไม่ใช่มาเคสกูป่ะเคสกูเคสกูไอ้เหี้ยมาถึงนับเลยสัตว์เราจะไปจุดไหนก่อนดีตอนนี้เราอยู่ใกล้จุดสี่แล้วไปจุดสี่ไหมเพื่อนเพราะว่าไม่น่าทันว่ะจุดสองมันไกลเดี๋ยวเราจุดสี่ก่อนแล้วกัน
แต่ตำรวจมาหามึงแล้วนะ เออ เออเออเออ ได้ได้ เออเออแต่อันนี้มันเคยไล่มึงแล้วนะจุดสองอ่ะคันที่มึงเล่นมันจุดหนึ่งไง
ใช่หรอ
เออเอ้ยเอ้าสวย
อ่าได้ได้ได้วนได้วนถือว่าได้วนถือว่าได้วน
กำลัง โอ้ยเฮียรอหลอกไก่
ยังยังไม่แตกยังไม่แตกมา
หลอกไก่
ได้ไหม เฮ้ยกูว่าน่าจะข้างล่างนี่ข้างบนไหมไม่ถึงแต่ข้างล่างแต่ข้างล่างมาหน่ะมันมีไหนมาอยู่ข้างล่างมันไม่ขึ้นใช่ไหม
ข้างบนว่ะ มันอยู่มันวนอยู่ อยู่ตรงไหนอะ
กูอยู่ข้างบนนี่ไง นี่ไง
ตำรวจไม่เห็น
นี่ไงกูโชว์ตัวอยู่เนี่ยเพื่อนกูอยู่ตรงเนี้ยมันเห็นกูยังมันเห็นกูเปล่าวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเออเออเออกำลังไปกำลังจะไปเหินเออนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยมันจะเหินมามันจะไปเหินปะ
เตรียมรอลงเนี่ย
มันจะไปเหินดิมันจะไปเหินดิตามสุดว่ะ
เตรียมรอลงเลยนี่ <laughs> มันบอกว่าเตรียมรอลงเลย
ตามสุดว่ะตัวนี้มาว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้คันแดงอีกแล้วนี่หว่าที่มันเหิน
มันมาเรียกกำลังเสริมเหรอ
เอ้ย
TikTok
ไอ้จีไอ้ไอ้
กูไม่ลงกูไม่ลง
มันบอกว่าไอ้คันแดงนั่นนี่หว่าเหินติ๊กต็อก
เออที่มันเหินลายเขาดีอ่ะ
ใช่เหรอ
ลายเขาดีอ่ะมันบอกเงี้ย
เดี๋ยวก็ตึกนู้นเดี๋ยวก็ตึกนี้
ใช่เหรอ
ลายเขาดีอ่ะมันบอกเงี้ย
เฮ้ยมันเหินมาแล้ว เฮ้ยตำรวจเขาไม่ชาร์จมามันจะเหินเลยวะไอ้เหี้ย
มึงต่อให้เขาหน่อยดิลงจากรถแล้วเต้นหน่อยดิเขาจะได้แบบอ๋อโหกว่าเราจะขึ้นไปอะไรอย่างงี้มันจะคิดว่ามึงแบบ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวคือมันขึ้นมาได้แล้วกูขึ้นรถไปทานยางก็แตกเลยนะ อ่ากูล้อหลอกเลยละกัน
ได้อยู่ได้อยู่ ลายมันดีลายมันดี
เต้นล้อหลอกหน่อยเหี้ยมันจะได้ขึ้นไม้ไม้ได้อ่ะ
เออมันจะได้มีกำลังใจได้เหินต่อหน่อยดิวะ
อ่าเด็กก็เต้นล้อหลอกได้ไอ้เหี้ย มันตั้งลำมาเหรอ
เออตั้งลำ
ตั้งลำมาแล้วไปไหนแล้วทำไมมันไปตรงนู้นอ่ะ <laughs> กูเห็นมันยิงปืนกลางกลางอากาศด้วยนะ
ปล่อยไว้ยืนนะ ปล่อยเขายืนอย่างนั้นแหละมันไปแล้ว
ทำไมมันปล่อยกูเหรอ
เออมันไม่เอาแล้ว
เอ้าทำไมอะตำรวจทำไมไม่ตามสุดๆอ่ะโอ้
ไม่รู้ลาย
ไอ้เหี้ยไปจริงๆเหรอ
เออไปแล้วไปแล้ว
เอ้าเฮ้ยถือว่าได้อยู่นะตรงตรงข้างล่างก็ได้อยู่แต่คือกูว่าตำรวจมันจะมาง่ายไงแต่ถ้ามึงอยู่ตรงข้างบนสุดนั่นน่ะกูว่าอันนั้นน่ะยากเพราะว่าตำรวจมันมันมันเป็นเหลี่ยมที่แบบว่าแม่งต้องพอดีอ่ะ
ใช่ เออใช่ ต้องเป๊ะอะ
กูลองดิกูลองดิ เฮ้ยเออเนี่ย รอบนี้เป๊ะปะโหเป๊ะก็เหี้ยละเลย กูจกสายไฟหน้าสอนอกูจะโดนจับเลยป่าวะ กูจะโดนหิ้วเลยวะ เดี๋ยวกูเอาข้างๆสอนอเลยแล้วกันเฮ้ยมันมาปะวะ
ไม่โดน เฮ้ยไปเรียกวะ
มาปะเคสกูปะวะ
อ่าเป็นไปได้
ใช่ปะวะ
นั่นไง
ไอ้คันเทาปะไอ้เหี้ย
เออเออเออไอ้คันโค้งไอ้คันโค้ง
<laughs> ไอ้คันโคมนี่มันเคยเจอจุดสองปะเคยปะ
เออเคยเคย
เคยใช่ไหมถ้าเคยมันจะรู้ว่าเราจะไปตรงไหนอะดิมาสองคันวะเพื่อน
ใช่เออไม่เป็นไร
ไอ้ไอ้คันดำนี่ไม่เคยเจอใช่ปะ
เคยไม่เคย
โอเคไอ้คันโคมนั่นกี่คนอะสองคน
สองคน
โอเครู้เรื่องแรงปะวะรถคันนั้นนะไม่เคยเจอวะ
โอ้พอใช้ได้
โอ้ยเหี้ยแรงนะทำไปเล่นไป ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ
อะไรวะเดี๋ยวชมเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่เท่าไหร่
<laughs> อันนี้ไว้ก่อนไงกูว่ามันรู้แล้วกูว่ามันรู้แล้วว่าเราไปตรงเนี้ยคือเล่นตรงไหนอะมันรู้แล้วมันรู้แล้วไอ้คันโคมอะ
เหี้ย เออ ไอ้คันโค้งน่าจะรู้อยู่ เฮ้ยไอ้คันโค้งมาดักไอ้คันโค้งมาดัก
ไอ้คันโคมด่าเขา
เออ
อุ้ย เหี้ยกับยางเตก ไอ้โคมด่าเหรอ
มา เออเออเออมันบอกว่ามา
ไอ้เหี้ยทำเป็นรู้ดีเลย
มันบอกว่ามาเอี้ย
ทำเป็นรู้ดีเลยใช่เหรอมันจะดักตรงแบบจุดหื่นเลยปะ
เออ ตรงที่มึงเหินอ่ะเออ
เอาดิอ่ะมึงยิงให้ทันนะ กูไปก่อนละ <laughs> เฮ้ยได้ไหมขอไม่ตะเลิดนึบไหม
เฮ้ยสวยโอ้โหตะเลิดไอ้จี้
เฮ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ตะเลิดตะเลิดไปจุดห้าเลยจุดห้าจุดห้าอุ้ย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 แล้วไปไหนอะกูเข้าร้านเลยอะ
มารอว่ะเฮ้ยสวย เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงมึงหนีไปก่อนละขอที่สองเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูจะไปไหนแล้วเนี่ยกูสามยางกูสามยางกูต้องขอเทคสองเดี๋ยวกูพาไปอีกจุดเลยไอ้เหี้ยไอ้โคมแม่ง ไอ้คันนั้นมันเคยเจอแล้วไง
ไอ้โคมันตึงไอ้โคมันตึงเปี้ย
ไอ้เหี้ยมันรู้แล้วไงมันก็เลยมาดักกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เออใช่เออรู้ไปไอ้คันโคม
มาดิกูลากกูลากไปใกล้ๆก่อนกูลากไปใกล้ๆเอ้ยโอเคกูขอขอเลยขอเลยเทคสองเลยครับ
เอ้ยเย็ด ที่สองที่สองที่สองเย็ดมันรู้อ่ะเย็ด
<laughs>
ครับผม อย่าลืมถอดหน้ากากแล้วนะครับเดี๋ยวโดนปกปิดใบหน้านะ
ได้เลยครับ
ตึงเปี้ยเปี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยรอบนี้อะไรอ่ะเขาเขามาขับรถกูทำไมอ่ะ
เช็ครถเฉยๆเช็ครถเฉย
อ๋อเช็คก่อนเหรอ สิบวิกูไปทันปะวะมันตามตูดกูทันกูจะเหินขึ้นไอ้ step แรกทันปะวะ
ไม่รู้อ่ะอยู่ที่ฝีมือมึงละเพื่อน
ทันปะ น่าจะทันอยู่นะถ้าถ้ายางแตกขึ้นไม่ได้อะมานับปะวะนับละมันนับละมันนับละ
อย่าแตกอย่าแตก
กูต้องเลี้ยวเยอะๆ เลี้ยวแบบคมๆนี่มาแบบแรงๆ
สวยอย่างนั้น สวยเลี้ยวคม
เชี่ยทันปะวะไอ้เหี้ยแสงแยงตา
ๆสวย ทันทัน
มาไอ้เหี้ยกูได้กูได้กูได้
สวย สวย
แล้วกูต้องขึ้นตรงนั้นแล้วกูต้องขึ้นตรงนี้
สวย มึงมึงรอมึงรอตรงนั้นมึงรอตรงนั้นแหละมึงขึ้นโชว์มันดิ ให้มันเห็นด้วยมันยังไม่รู้เลยว่ามึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ใช่หรอ
เออ
กูเบิ้ลขึ้นไปแล้วกูเบิ้ลขึ้นไปแล้วกูเบิ้ลขึ้นมา
ไม่เจอพี่
แล้วกูขึ้นมาแล้วเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ยได้ได้ได้เฮ้ยหล่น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 ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันจะยิงยางกูเฮ้ยไอ้เหี้ยหล่นเป็นล่างเลยเฮ้ยเฮ้ยยิงยางกูไม่โดนยิงยางกูไม่โดนโอ้ย
เอ้ย เอ้ยโอ้โห สวย อุ้ยโอ้โห
โดนหนึ่งยางไม่ได้ให้งี้กูต้องหลุดนะ
ซ้ายหลังแตกครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลุดลงมา
เออมึงต้องเอาหลุดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหจากจะโดนหลุดจะโดนจับหรือเปล่า
เหี้ย เอาไงเอาไงเอาไง
หาเหลี่ยมเลยมึงหาเหลี่ยมเลยใช้เหลี่ยมดันตกน้ำดิเพื่อนมึงมีวิชาอะไรงัดมาให้หมด
ไม่ได้ไม่ได้ยางแตกอ่ะ
แย่แล้วพี่หาย
แย่แล้วพี่หายเอ้ยนั่นไง
ไม่อยู่อยู่
ไอ้จี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เออ
โอ้ยเอ้ย ตำรวจชนกูตำรวจชนกูแป๊บนึงตรงนี้มัน
หาเหลี่ยมชนตกน้ำ
ได้ปะวะ ไม่ได้ว่ะตรงนี้เหลี่ยมนี้ชนไม่ได้
ได้
ไม่มันก็กูนี่แหละลงน้ำอ่ะ
เหลี่ยมอื่นเหลี่ยมอื่น เว้ย
ไม่มันก็กูอ่ะลงน้ำอ่ะ
เอาให้ผิวเอาให้ผิว
อ่ากูกูมีวิชาตรงนี้ดีว่า
จะนิดหน่อย มึงดันได้พอพอกิน
กูจำวิชาตรงนี้ได้ดีว่ามึงจำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่ามึงจำได้ไหม
สวย เออ
เฮ้ยเหี้ยอุ้ยรถมันแข็งไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮ้ยโอ้เออมันติดต้นไม้
เอ้ย เอ้ย
สวยจีสวยมันติดอยู่มันติดมันติดไอ้จีไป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 มันติดมันติดมึงหลุดแน่นอนอย่างเงี้ยมึงหลุดแน่นอนมันติดอยู่
กูมุด มุดสายมุดเอ้ย กูเหี้ยกูโดนสามยางแล้ว สวย
มันกำลังไปมันออกได้แล้วมันออกได้แล้ว
กูกูแอบกูแอบได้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 เพื่อนเนียนจัดกูเนียนจัดสามยางไม่
สวย สวย สวย
ซ่อมทันปะวะ
มันพูดอะไรกันวะ
เฮ้ยกูซ่อมทัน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  กูซ่อมทัน
ที่แปดแดงนี่
พี่
ไอ้เหี้ยกูต่อเคสได้ปะวะว่าอยู่ตรงไหน
มันบอกมันบอกว่าซีแปดแดงนี่มันอะไรสักอย่าง
ล้อเดียวแล้วอ่ะ
กูอยู่กูอยู่หลังตึกที่ที่จะทำเลยเพื่อน
ไม่เหินเนี่ยในตรงนั้นอ่ะพี่
เสียงหวอ
มึง
เสียงหวอมาใกล้
มึงมึงมึงออกไปโชว์ตัวตรงนั้นแล้วมึงไปเหินโชว์มันดิ
พี่พี่เห็นอยู่ ไม่เหินขึ้นไปปะ
แป๊บนึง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 
เออนะโหรถแรงอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่งเหินขึ้นไปป้ารถมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันบอกอย่างเงี้ย
ผมท้อเลยว่ะ
ใช่เหรอ
เออ เออ
ยังไงกูเจอมันเพื่อนกูเจอมันแล้วมันเจอกูแล้ว มันกลับมาแล้วเดี๋ยวกูวนมาใหม่เดี๋ยวกูวนมาใหม่แป๊บนึง
เอ้ย
เดี๋ยวมันรู้แล้วมันรู้แล้วว่ากูจะหาตรงนั้นเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เออเออ ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยลากใหม่ลากใหม่ ลากใหม่ลากใหม่ มันน่าจะรู้แล้วว่ากูจะเล่นตรงนั้นอะไรอ่ะ แล้วกูมาแบบแรงๆคมๆ
เฮ้ยสวยเพื่อนมันเสียหลักไปคันนึง สวย
แล้วไปไอ้เหี้ยเทไม่ถึงไอ้เหี้ย แล้วไปไอ้เหี้ยเทไม่ถึงไอ้เหี้ย
อุ้ยมันทำไม่เป็นมันทำไม่เป็นมันทำ
ลอกไม่มา
เหี้ยอยากอัด GoPro ไปส่งแอดมิ
ตามมึง
ใช่เหรอ
นว่ะแม่ง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ละไม่ได้แล้ว
มันมัน มัน GoPro ไปส่งแอดมินไอ้จี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้รถมึงเลขแปลกๆมั้ง
ใช่เหรอ ไม่รถร้านค้าตำรวจจะมาล้องรถกูอีกเหรอ ไอ้เหี้ยคันโคมที่ตามสุดว่ะเฮ้ยคันโคมมันจะเอากูให้ได้กูว่านะ
เออ มันแค้นมึงจัดตอนเนี้ยมันบอกว่ามันแค้นมึงอ่ะเออแค่นั้นแหละ
ใช่เหรอ
มันจำมึงอ่ะเม้มมึงอ่ะ
อุ้ย ไม่ได้ละยางแตกว่ะเดี๋ยวกูไปหาแอบซ่อมก่อน
มาดิเริ่มมาแล้ว
มาดีเริ่มมาแล้วมันบอกอย่างเงี้ย
เหิน เหินโอเวอร์กูปิดมุมเอาดิ
สวย
ไอ้เหี้ยกูว่าอันนี้ไม่ต้องเหินเฮ้บ
เฮ้ยสวย
ได้ไหม
ตามมาอยู่สวยเฮียพลิกได้สวย
โอ้ยเหี้ยมันมาช้ามันมาช้ามันมาเบามันมาเบาคือยางแตกได้ป่าวะมันได้อยู่นะถ้าเพราะลอกมา
ไปไป ใช่ใช่ จะฝืนเหรอ
ไม่ฝืนไม่ฝืนเพื่อนกูจะเอาหลุดก่อน
อ้าวแล้วแต่มึง
โอ้เหี้ยยิงกูกลางอากาศ
หลังหมดนะ
หลังหมดละไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ยเหตุการณ์เดจาวูเหมือนเดิมเลยว่ะ
เอ้ยจ้า อุ้ยโอ้โหอีจี้อุ้ยสวย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ปิดยางหน้าไว้
ปิดยางอยู่ปิดยางอยู่
งาม สวย
เหลี่ยมเดิมเลยเหี้ย
สวย สวยเอ้ยเหลี่ยมข้างหน้าเหลี่ยมข้างหน้าเออ
เฮ้ยเหี้ยมันมาไม่เป๊ะว่ะ
เฮ้ย เออ
เฮ้ยได้อยู่ไอ้เหี้ยวิชาเดิมวิชาเก่าที่ฝึกฝนมาไอ้เหี้ย
สวยมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ สวย
เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้
พิวความพิวเป็นเรื่องของปีศาจ
โอ้ยเหี้ยรถมันแข่งเกินเหี้ยรถมันแข่งเกิน
เฮ้ยสวยเพื่อน
รถมันแข่งเกินรถมันแข่งเกินอ่ะ
หลงมันหลงมันหลง มันหลงมึงเอ้ยสวยโอ้โหมึงโอ้โห
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยกูจะซ่อมที่เดิมวะเนี่ยกูจะซ่อมที่เดิมวะเนี่ย
ยังยังยังมันเห็นนะมันเห็นนะมันมันตามมาอยู่
ตามอยู่เหรอ
ตามอยู่
กูกลับมาที่เดิมกูกลับไปที่เดิม
อุ้ยหายมึงหาย
เฮ้ยหายปะหายปะ
หายหายหายเหมือนเดิมมันบอกหายเหมือนเดิม
แป๊บนึง เดี๋ยวกูต้องซ่อมที่ใหม่ว่ะกูซ่อมที่ใหม่จะเอกกูปะ
จ้าเอ๋บอกเอ้ยจ้าเอ๋ว่ะ ไม่รู้ไม่รู้มันหามึงอยู่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันหามึงอยู่
<laughs> แป๊บนึงกูขอซ่อมอีกรอบ
มันหาที่หลัง
กล่องซ่อมกูกล่องสุดท้ายแล้วเพื่อน
มึงอยู่ไหนวะมันมันยังอยู่นะ
กูกูซ่อมหลังหลังไอเหินน้ำอ่ะจำได้ป้าท่าเรือ
นี่มันอยู่แถวหมู่บ้านมึงได้ยินเสียงหวอไหม
แป๊บนึงเออได้ยินได้ยินเดี๋ยวกูออกไปต่อกูออกไปต่อไอ้เหี้ยกูต้องขึ้นตรงนั้นให้ได้
เพื่อนมัน เพื่อนมันติดอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเออ
ไอ้เหี้ยแล้วกูซ่อมได้ต่อเดี๋ยวตอนเนี้ย
เออเฮ้ยมันเห็นมึงแล้ว
แล้วกูขอให้ได้นะรอบนี้
<laughs> มันบอกเอ้ย เขาซ่อมแล้วมันบอกเขาซ่อมแล้ว
มามาก็เหี้ยไล่สัตว์เอ้ยรอบไม่มาว่ะเพื่อน
ไอ้จี้มึงติดข้างบนใช่ไหม
สนามเทนนิสเข้า
เออ
เอ้ยสวย
รอตรงนี้แหละ
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
กูแป๊บนึงกูพักเหนื่อยก่อนกูเหนื่อยจัดกูเหนื่อยจัด
ไหนพี่ลองขอขับ เจออย่างเงี้ย
มันอยู่ข้างล่างมันซ่อมมันซ่อมรถอยู่มันซ่อม
เฮ้ยมันจะเดินขึ้นมาว่ะเพื่อน
บนไหนอะซ่อมรถเหรอ
รถอยู่คนนึง ซ่อมรถคันนึงเพื่อน มันวิ่งไล่มึงนะ
กูลงมากูลงมาเอ้ยมันมาดักตรงทางหืดกูเลยอ่ะ
เออเออมันวิ่งคนนึงไอ้จี
เฮ้ยมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
ไอ้ไอ้จีมันวิ่งคนนึง
มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน มันยิงไม่โดน กูว่ามันรู้แล้วว่าเพื่อนกูไปจุดสองแม่งไหมเอ้ยจุดสองกูเอ้ยกูขอใช้จุดจุดเอ้ยจุดเดิมแล้วกันไอ้เหี้ยถ้างั้นอ่ะ
เออ
ฮะมึงว่าไงวะ
เอออันไหนก็ได้
กูว่าฝืนไม่ได้แล้วมันรู้ว่าเราจะเล่นตรงนั้นนะดิไอ้เหี้ยรอบรถไม่มามันไม่พุ่งขึ้นไปอ่ะ
ใช่ ใช่
กูเอาจุดเดิมมันมันตามกูอยู่ปะ
ไม่รู้ไอ้คันดำนั่นตามไหมอ่ะ
มาอยู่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 กูขอจุดเดิมแล้วกันกูขอแก้จุดนี้แล้วกันอะ ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยที่เดิมเป๊ะไม่ถึงข้างบนไอ้เหี้ยกูมาที่เดิม
มันบอกว่าโคตรนานเลยเคสนี้
<laughs>
เอ้ยเย็ด
อุ้ยเหี้ยรถกูติดรถกูติด
เย็ดพี่โคมเขาเหิน
โอ้โห
ไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
เจอ
เลย
ซ้อมมันนะพี่
อยู่
เลย
แล้วแล้วมันตายไปปะวะ
ไม่รู้อ่ะแป๊บนึงกูดูมันอยู่
ไอ้เหี้ย
ลอยไม่เต้นนี้ไม่เต้นนี้
เคสนี้นานจริงไอ้เหี้ย
เอ้ยมันบอกว่าเต้นอีกแม่งเต้นอีก
นั่นแหละที่เดิมเป๊ะเลย
ลายเดิมเป๊ะเลย
เพื่อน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 กูว่าต้องไปไปที่เดิมว่ะไปที่เดิมว่ะจังหวะนี้มันจะเหินแต่กูอยู่ข้างล่างมันจะเหินแต่กูอยู่ข้างล่างคันเดียวใช่ป่ะตอนนี้สองคันสองคัน
มันมายังอ่ะ เออ
มันเห็นกูยัง
เอ้ยพี่ขวาพี่ไง
ไปละ
เฮ้ยพี่ขวานี่ไงขวา
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วนี่มันเห็นกูแล้วนี่
อ๋อเจอละ
เอาหนีแล้วหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยขอรอบพุ่งเลยเหอะตอนขึ้นตรงนู้นอะ
เออเออ
รอบมันไม่พุ่งเว้ยเมื่อกี้
สวยมึงไปได้แบบห่างมากเพื่อน
ห่างใช่ป่ะ
ห่าง
มันน่าจะรู้ว่ากูต้องมาตรงนี้แหละ
เออเออ ห่างจัดมันเห็น
เฮ้ยรอบพุ่งมาไอ้เหี้ยกูได้ทำละ
บอกที่เดิม
ขึ้นนู่นเลยเหรอ
มาไอ้เหี้ย
ขึ้นนู่นเลยเหรอมันบอกขึ้นนู่นเลยเหรอ
รอบนี้กูจะไม่พลาด
ทำไงอ่ะ
ทำไงอะ
หนึ่งสอง
ทำไม
มันงมหาลายอยู่
ใช่หรอ
อ่
อ๋อ
แป๊บนึงกูขึ้นไปก่อน
ามีภาพมีภาพมีภาพ
แป๊บนึงกูขึ้นไปก่อน
มันบอกว่ามันมีภาพอยู่มีภาพอยู่บอกรถเราไม่แรงไม่แรงก็เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยดีนะยังไม่ตกข้างล่าง มันยังขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอ
เออ
แป๊บนึงกูกำลังติดอยู่ step ที่สองเพื่อน พยายามจะพุ่งขึ้นไปอยู่
มึงทำ step ที่สองให้สำเร็จก่อน
ถ้ากูขึ้นไปได้นะกูบอกเลยว่าจบละจบละกูขึ้นมาได้กูขึ้นมาได้ เอ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยรถกู
ได้ยัง
รถกู ยังยังยัง
เออ
แต่มันขึ้นมาได้ยัง
ยังมันนึก
ไม่ใช่เขาว่าเหินขึ้นกับบนสุดอะพี่
มันพูดอะไรกัน
มันติดสถานมันติดสนามเทนนิสอยู่โอ้โหมัน
ตรงไหนไม่รู้อยู่ดีเหินขึ้นไปเกือบ บนอะ
ใช่หรอ
ไปแล้วเพื่อนมันท้อแล้ว
ใช่หรอเอาเลยกูขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออ
อัดคลิปไว้ให้
เนี่ยมันเห็นกูยัง
นายกดูอ่ะ
มันจะอัดคลิปมึงให้นายกดู
กูขึ้นข้างบนไม่ได้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ยเอาแล้วมันปล่อยกูเลยเหรอ
มันจะอัดคลิปมึงให้นายกดู
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวรถกูโกงตรงไหนเนี่ยคลิปที่แล้วที่กูปลอมตัวเป็นโปตำรวจก็ล้อม
กูก็ไม่รู้
รถร้านค้านะกูบอกไว้ก่อน กูย้ำอีกรอบว่านี่คือรถร้านค้าแป๊บนึงเพื่อนกูขอลองตอนตอนไม่มีตำรวจเนี่ยเฮียทำไมแบบเมื่อกี้รอบไม่พุ่งตั้งหลายรอบวะเนี่ยพออย่างนี้แม่งรอบมาไอ้เฮีย พอรอบมานะปุ๊บอ่ะ step แรกกูทำได้นะเมื่อกี้ step ที่สองกูทำไม่ได้วะ มันไต่ยากอ่ะกูว่าจุดเนี้ยยากพอสมควรนะถ้ารถแบบเนี้ย
ใช่
เฮ้ยเออไอ้เหี้ยได้แล้วเพื่อน
โอ้โหมันไปหมดแล้วเพื่อน
เอาได้ก็เหี้ยละ กูว่ากูว่าอันนี้นะจุดเนี้ยไม่ต้องขึ้นถึงข้างบนหรอกไอ้เหี้ยแค่ตรงนี้ตำรวจก็ตำรวจก็ไม่มาแล้วอะ
แค่ตรงจุดหนึ่งนี่ตำรวจก็ขึ้นไม่เป็นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
มันยังจะบ่นอัดคลิปไปให้นายกอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs> มึงยังจะขึ้นจุดบนอีกเหรอ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูอยากหักคาหายคาใจไงทำไมกูทำไม่ได้สักทีแป๊บนึงมา เนี่ยเห็นไหมโอ้โหจะไม่มีตำรวจนะไอ้เหี้ย
โอ้ ตอนซ้อมอ่ะ
<laughs> เพื่อนกูว่านะถึงเราทำต่อกูว่าตำรวจไม่น่าจะเล่นกับเราแล้วว่ะ
เออและไอ้คันที่บอกจะแจ้งนายกนี่มันเจอตั้งแต่จุดหนึ่งยันจุดสุดท้ายด้วยนะ <laughs> กูบอกก่อน
ไอ้เหี้ย
เฮียเฮียจัดอะ